Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ก็คือไฟ Daylight ครับ เนื่องจากรถยนต์ W204 นะครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 10 ครับ ก็คือ 9 ปีกว่านะครับ 9 ปี 3 เดือนได้ เข้าปี 2 เดือนนะครับ ก็ มีอาการก็คือไฟ Daylight ข้างหนึ่ง ถ้าผม มองก็คืออยู่ด้านซ้ายนะครับ อยู่ด้านซ้ายสมมุติว่าพวงมาลัยอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับ ไฟ Daylight ด้านซ้ายขาดครับ พอขาดเนี่ยเราก็เลยมองว่าเอ๊ะไฟ Daylight เนี่ยน่าจะเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยซื้ออะไหล่จากต่างประเทศนะครับ เราก็หาซื้อจากในเว็บ portal ต่างๆนะครับ แล้วเราก็ลอง search ดูปรากฏว่าได้ราคาที่น่าสนใจมากๆ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาขายเป็นข้างนะครับ แต่เจ้านี้เนี่ยเขาส่งมาให้เป็นคู่เลยครับ พอเป็นคู่เนี่ยตก คู่ละ 600 กว่าบาทนะครับ ตกประมาณสัก 690 บาทรวมส่งนะครับมาในประเทศไทย ทีนี้ การเปลี่ยนเนี่ยถ้าเทียบกับราคาที่ศูนย์นะครับ ผมลองไปถามราคาที่ศูนย์เนี่ยราคาที่ศูนย์ตก ชุดละผมว่าชุดหนึ่งเนี่ยซึ่งจะรวมไอ้พวกเป็นโครเมียมด้วยรวมกรอบด้วยเนี่ยก็ประมาณ 13,000 บาทยังไม่รวมหักส่วนลดนะครับเราจะมีหักส่วนลดแล้วก็บวกแวตอีก 7% ก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับต่อข้างนะครับ <laughs> ต่อข้างสำหรับรถยนต์ mercedesbenz ที่กรณีไฟ Daylight เสีย แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าไฟ Daylight ของผมเนี่ยไม่โดนหินจนแตกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะข้างนึงเนี่ยไม่ได้มีรอยร้าวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เข้าปีที่ 10 ก็ยังใช้ได้อยู่ ผมว่าของศูนย์ก็ทนนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูของที่เรียกว่าของเทียบนะครับของ ก๊อปปี้นั่นเองนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ผมซื้อมาก่อน แล้วก็ซื้อมากับเจ้าหนึ่งปรากฏว่าลองเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวหลอดเนี่ยใช้ไม่ได้ ซึ่งเราสั่งจากต่างประเทศผมก็เลยคิดว่า ประมาณ 600 กว่าบาทก็เลยไม่ส่งคืนไม่ไปทำอะไรกับเขาก็เลือกเจ้าใหม่ที่สั่งมานะครับ เดี๋ยวผมลองแกะซองให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่ก็คือตัวแพ็กเกจนะครับที่เขาส่งมาให้ก็ ลักษณะของตัว ดาวไลท์นะครับ ไม่ใช่ดาวไลท์สิ ผมพูดผิดเป็นของตกแต่งบ้านเลย daylight นะครับ ลักษณะตัว daylight เนี่ยจะ มี ลักษณะที่เนื้อพลาสติกมันจะหนากว่าของแท้นะครับ มันจะมีประเด็นหนึ่งที่เดี๋ยวตอนช่วงติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมขอแกะสักครู่นะครับ ครับพอแกะมาแล้วนะครับจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับบอกว่าเป็นข้างขวา R ข้างขวา L ข้างซ้าย ตัวกล่องก็บรรจุเฉพาะตัวหลอดมาเลยครับ ลักษณะหลอดจะเป็นแบบนี้ครับ คือตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเอ๊ะหลอดเสียหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าลักษณะการเชื่อมของตัวสายไฟนะครับกับ LED เนี่ยคุณภาพผมว่าไม่เท่ากับของแท้เทียบกันไม่ได้ใช้ว่าคำนี้ดีกว่าในเรื่องของความสว่างนะครับแต่ว่าถ้าพอใช้ได้ไหมพอใช้ได้ถ้าเทียบกับราคาก็ราคาต่างกันแบบมหาศาลเลยหมื่นกว่าบาทกับหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับเขาให้มาเป็นคู่เลยนะครับทีนี้ไอ้ตัวขั้วครับ พลาสติกของแท้ตรงนี้มันจะบางกว่าก็คือปลั๊กเวลาเสียบครับจะเสียบง่ายกว่า ในกรณีที่เป็นของก๊อปนะครับก็ต้องแบบเสียบแรงนิดนึงนะครับก็ระวังเขี้ยวมันหักเวลาการเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นของก๊อปเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะตัวหลอดนะครับตัวหลอด ถ้าเป็นของแท้มันจะมาทั้งเซ็ตแต่ทีนี้พอเป็นของก๊อปเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่า ตัวแม่แรงยกรถแบบยกทั้งคันขึ้นไปจะทำให้เปลี่ยนง่ายมากถ้าเป็นแม่แรงแล้วเรา แม่แรงแบบธรรมดาแล้วเราก้มแล้วก็หงาย หน้าเราเนี่ยเพื่อที่จะถอดแผงกันชนผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับต้องให้ร้านที่สามารถแบบว่ามีแม่แรงยกรถไปทั้งคันแล้วก็ถอดเนี่ยจะง่ายกว่านะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดกันชนมาทั้งหมดเลยนะครับถอดแผงข้างใต้นะครับแล้วก็ค่อยๆล้วงแล้วก็เกี่ยวเอาตัว ขั้วเนี่ยครับ สลับเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับไม่ยากแต่ว่าถ้าใครที่จะหาร้านเปลี่ยนเองโดยซื้อมาราคาไม่ถึง1,000 บาทนะครับก็ต้องไปหาแบบอู่ที่แบบสนิทกันหน่อยแล้วก็ให้เขาช่วยยกรถให้นะครับแล้วก็ทำไปกับช่างนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าช่างทุกคนยินดีนะครับที่จะช่วยทำแต่ว่าถ้าพูดถึงแสงไฟคุณภาพของแสงสู้ของแท้ไม่ได้ผมพูดได้เลยนะครับเพราะว่าตัวความเข้มความสว่างเนี่ยไม่ค่อยดีมากนักนะครับแต่ว่าเนื้องานก็ พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ถ้าเทียบกับของแท้ของแท้แบบใช้มา10ปีถ้าไม่โดนหินแตกนะครับ ก็ยังใช้ได้ยาวๆครับแต่อันนี้คือของก๊อปนะครับของก๊อปผมว่าใช้ได้สัก4ปี5ปีก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับใครกรณีที่แบบมีงบน้อยอย่างผมเนี่ยลูกเล็กก็เราก็เปลี่ยนเอาของที่เรียกว่าเป็นของจีนนะครับส่งมาจากเซินเจิ้นนะครับเซินเจิ้น ก็เป็นสินค้าหนึ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับกรณีที่ไฟเดย์ไลท์เสียนะครับกับ W204 จริงๆมันมีอยู่2ขนาดนะครับขนาดที่เป็นรุ่นที่เป็นกันชน AMG นะครับขนาดจะเล็กกว่านี้อันนี้ของผมไม่ได้เป็นกันชน AMG ตัวไฟ ตัวไฟ Daylight เนี่ยจะยาวกว่าปกตินะครับ ก็เลือกไซส์ได้อะไรได้ ซึ่งเขาจะมีขนาดบอกนะครับ เราก็สามารถเลือกหาตามเว็บต่างๆ ได้ แต่สำหรับถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็อาจจะเขียนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับ ร้านที่ผมซื้อ แล้วก็ ลองหาช่างเปลี่ยนดูก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าใครมีงบแล้วก็รู้สึกว่าอยากใช้แบบยาวๆ แล้วก็มีคุณภาพแสงเท่ากันซื้อของแท้ดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ